ความรู้สึกก่อนซ้อมนะเชื่อเลยทุกคนแม่งคิดว่าง่าย เพราะจริงๆอ่ะ3 นาทีบนเวทีนะเว้ยแม่งคือนรกชัดๆ ถ้าคิดถึงนักกล้าหมื่นแคลเหรอ ผู้เท่าเตาอะ <laughs> เฮ้ยเอากำปั้นมาคุยกัน โอ้ไม่รู้ว่าบ้านนี่ปลูกขิงเป็นไร่หรือเปล่าขิงตั้งเลยเนี่ย ไม่ได้น่ากลัวเลย
Idol Fight Thailand Season 2 The Fight Story สนับสนุนโดย Nescafe กระป๋อง อร่อยเข้ม สดชื่น พร้อมลุยต่อ Raja อุปกรณ์มวยดีที่สุดในสังเวียน ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเวสเกต DafaNews เว็บไซต์กีฬาอันดับต้นๆของประเทศ Rise by My Mate Nate
สวัสดีครับผมบอสจาก Body Hero ครับ เหตุผลที่ทำให้ผมมาเริ่มต้นออกกำลังกายผมเป็นคนชอบมวยปล้ำนะครับฝรั่งเนี่ยเขาก็จะเล่นเวทเล่นกล้ามกันตัวใหญ่ๆใช่ไหมตั้งแต่เด็กเนี่ยเราก็จะได้อิทธิพลเรื่องของมวยปล้ำเข้ามา
I ain't bigger dead than alive, dead, dead, dead than alive, yeah. I ain't bigger dead than alive, bigger dead than alive, live, live. Just making sure that you know why, because this is for I am just leaving a legacy. I am the one that they paid us. Got something to say to me, say, you know I've been waiting so patiently. This is my legacy. Y'all don't believe me, then wait and see. Basically, I have been running things. You could just go on and take a seat, yeah.
อย่างมวยอย่างเงี้ยเราชอบดูแต่เราไม่เคยยืนอยู่ในมุมที่แบบเฮ้ยเวลามึงขึ้นไปยืนอยู่บนเวทีอ่ะมันรู้สึกยังไงวะ มันต่างนะจริงๆถ้าในเรื่องของกายภาพเนี่ยคือเราฟิตร่างกายเหมือนกันแต่ว่า มวยมันเป็นอะไรที่มันต้องมีทักษะนะมันมั่วไม่ได้
วันแรกที่บอสมาซ้อมนะครับ ดีที่เขาเป็นแบบว่าคนชอบออกกำลังกาย คือเขาได้ต้นทุนตรงนั้นมานะครับ เราก็ถามว่าเคยชกมวยไหมเขาบอกไม่เคย คู่ต่อสู้ก็ไม่เคย ต่างคนต่างใหม่เลยว่างั้นนะ บางคนโอเคมา
เรามีพื้นฐานกล้ามเนื้อเรามีพื้นฐานเรื่องการออกกำลังกายมาบ้างแต่พอมาเริ่มจริงๆอ่ะเริ่มใหม่หมดเลยตั้งแต่พื้นฐาน ซ้อมครั้งหนึ่งเนี่ยมันประมาณ2 ชั่วโมงผมคิดว่าไม่เท่าไหร่แต่พอกลับบ้านไปอ่ะระบมไปทั้งตัวเลยจนแบบมันเหนื่อยมันเจ็บตัวแล้วก็มันต้องใช้แบบใช้วินัยใช้แรงใจเยอะกว่าที่คิดไว้มากมหาศาลพอมันเริ่มจริงๆอ่ะคือรู้เลยว่าเฮ้ยร่างกายเราต้องพัฒนามากกว่านี้อีกเยอะเลย
แต่บอสนะครับ นะมันจะมีการบาดเจ็บอยู่ช่วงหนึ่ง
คือช่วงนั้นเนี่ยเรามีเป้าหมายที่จะไปวิ่งฮาฟมาราธอน 21 กิโล อินจัดเลยวิ่งเช้าวิ่งเย็นนะครับ มันก็ทำให้นักแข้งเนี่ยบาดเจ็บทั้งสองข้างเลย หลายคนอาจจะคิดว่าผมเนี่ยคือซ้อมมวยไม่มีอุปสรรคอะไรเลย แต่จริงๆมันมีครับ มันมีเรื่องของบางเวลาที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากตื่นมาซ้อมมวย หรือแบบการที่แบบเราไม่ได้ใช้ชีวิตไปพักผ่อนแบบคนทั่วไปอย่างเงี้ย มันทำให้บางครั้งเราก็รู้สึกว่าเราท้อ เราแบบเราเหนื่อยมาก แต่ The show must go on ครับ ลุยต่อดิวะ
จากที่แบบไม่รู้การต่อยหมัดอะไรยังไงจากคนที่ไม่เคยเลยมาได้ขนาดนี้ในระยะเวลาไม่กี่เดือนเนี่ยก็ถือว่าโอเคพัฒนาการดีขึ้นครับ
หลังจากผมซ้อมไป 3 เดือนเนี่ยคือก็เริ่มรู้สึกว่าร่างกายของเราเนี่ยทนต่อหมัดได้ดีขึ้น หรือเวลาลงนวมเนี่ยมันก็จะเมาหมัดน้อยลง แล้วก็สายตาของเราเนี่ยสามารถแบบมองคู่ต่อสู้โดยที่ ไม่หลบสายตาได้
ความเสียเปรียบได้เปรียบนะครับการปกป้องการป้องกันตัวการออกหมัดของเฮียยงเป็นยังไง โดยเฉพาะบอสยาวกว่า
ผมยาวกว่าหมายถึงผมบนหัวเนี่ยยาวกว่า <laughs> ผู้เท่าเตาอะโอ้โหมันไม่ได้น่ากลัวสำหรับผมเลยอะคือผมเตรียมพร้อมมาตลอดแล้วโอ้โหนักกล้าหมื่นแคลแม่งสายกินสายกินไปโม้คนนั้นคนนี้ไว้ว่าเดี๋ยวจะน็อกไอ้บอสจะน็อกไอ้บอสเนี่ยบอกเลยนะอย่าปากดีอยากเกิดก็เปิดมาแค่นี้พอไม่อยากพูดเยอะไปเจอกันบนเวที Idol Fight Thailand Season 2 นะครับ เป็นงานที่จัดขึ้นเพื่อการกุศล รายได้ทั้งหมดเนี่ยเราจะนำไปช่วยเหลือนะครับ แล้วก็บริจาคให้กับค่ายมวยที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตครั้งนี้ และฝากติดตามนะครับ Idol Fight Thailand Season 2 และอย่าลืมนะครับไปติดตามยูทูบเบอร์ทุกคนที่ลงแข่งขันในรายการ Idol Fight ในรอบนี้กันด้วยนะครับ และสุดท้ายนะครับอย่าลืมไปติดตามผมได้ที่ YouTube ช่อง Body Hero อย่าลืมไปกด Subscribe กันด้วยนะครับจะเจอกัน
เจอกันวันที่ 23 พฤษภาคมนี้ที่ Central Plaza Westgate